เสน สินรินทร์ สเตชัน ข้อกำหนดของศาลจังหวัดมุกดาหาร ว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร พุทธศักราช 2566 เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร และเพื่อให้กระบวนพิจารณาดำเนินไปด้วยความเที่ยงธรรมและรวดเร็ว รวมถึงมิให้คู่ความดำเนินกระบวนพิจารณาในทางก่อความรำคาญ หรือในทางประวิงให้ชักช้า หรือในทางฟุ่มเฟือยเกินสมควร อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 30 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 เห็นควรออกข้อกำหนดไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ห้ามมิให้ผู้ใดประพฤติตนใช้คำพูดหรือกริยาในทางที่ก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ก่อความรำคาญ ส่งเสียงดัง หรือในทางประวิงให้ดำเนินกระบวนพิจารณาชักช้า หรือในทางฟุ่มเฟือยเกินสมควร หรือกระทำในลักษณะที่เป็นการยั่วยุ จูงใจ สนับสนุนใดๆในการกระทำดังกล่าวในห้องพิจารณาคดี หรือภายในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงกระทำอย่างอื่นในทำนองเดียวกัน ตลอดทั้งให้เจ้าพนักงานมีอำนาจตรวจตราคัดกรองอนุญาตให้บุคคลใดเข้าออก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้น ข้อ 2 ห้ามมิให้บุคคลใดๆ ที่เคยกระทำการตามข้อ 1 เข้ามาในห้องพิจารณาคดี หรือภายในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร เว้นแต่เป็นคู่ความในคดี ข้อ 3 ห้ามมิให้พกพาอาวุธหรือวัตถุอื่นใดที่สามารถใช้เป็นอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาในห้องพิจารณาคดี หรือในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร ข้อ 4 ห้ามนำโทรศัพท์เคลื่อนที่กล้องถ่ายรูปหรือวิดีโอเครื่องบันทึกเสียง หรือเครื่องมืออื่นใดในทำนองเดียวกันเข้ามาในห้องพิจารณาคดี เว้นแต่ได้รับอนุญาตหรือได้มีคำสั่งให้ดำเนินการเป็นอย่างอื่น ข้อ 5 ห้ามบันทึกภาพหรือเสียงหรือทั้งภาพและเสียง ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวถ่ายทอดสดเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือถ่ายภาพภาพยนตร์ หรือกระทำอื่นใดในทำนองเดียวกันรวมทั้งกระทำการใดๆให้ปรากฏและเผยแพร่ซึ่งภาพหรือเสียง หรือทั้งภาพและเสียงในห้องพิจารณาคดีหรือในบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร เว้นแต่จะได้รับอนุญาต ข้อ 6 ห้ามมิให้นำหรือใช้โทรโข่ง ไมโครโฟน เครื่องขยายเสียง รวมถึงอุปกรณ์ขยายเสียงต่างๆ หรือการกระทำอย่างอื่นในทำนองเดียวกัน ภายในศาลจังหวัดมุกดาหาร หรือบริเวณรอบศาลจังหวัดมุกดาหาร เว้นแต่ได้รับอนุญาต ผู้ใดฝ่าฝืนการกระทำดังกล่าว ถือว่ากระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาล เสน สินรินทร์ สเตชัน